You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับกับผม AKA เมามาโม status กินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในช่วงอัปเดตหุ้นติดตามนะครับผมวันนี้เราอยู่ในธีม หุ้นส่งออกนะครับผม หุ้นส่งออกแล้วก็มีตามกันอยู่2ตัวนะครับนั่นก็คือ TU แล้วก็ CPF นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับหุ้น TU นะครับผมเราเริ่มต้นกับหุ้น TU ซะก่อนนะครับผม เดี๋ยว ซูมกราฟเข้ามานะครับผมนี่ก็มีการนับคลื่นอีเลียดนะครับผมอันนี้เขาจบคลื่น C แล้ว กำลังจะขึ้นไปทำเป็นคลื่นหนึ่งนะครับผมนี่ จากที่เรานับคราวที่แล้ว เราอยู่กันบริเวณนี้นะครับผมบอกว่าเนี่ย TU เนี่ยมีการทำ divergence นะครับผมเนาะ แล้วก็น่าจะจบคลื่น C แล้วนะครับผม เขาต้องขึ้นไปทำคลื่นหนึ่งเนาะ แล้วเขาก็มีการ เบรกนะครับผมแนวต้านบริเวณ 17.30 บาทเนี่ยขึ้นไปจนได้นะครับผม เนาะ ก็เกือบไปชนแนวต้านบริเวณ 18.10 บาทนะครับผมเกือบเนาะ แล้วก็มีการ ย่อลงมาภายในวันถัดไปนะครับผมแล้วก็ แนวรับบริเวณ 17.30 บาทเนี่ยเดิมที่เคยเป็นแนวต้านปัจจุบันเป็นแนวรับนะครับผม ก็สามารถรับอยู่นะครับผมบริเวณ 17.30 บาทเนาะก็ยังอยู่บริเวณนี้นะครับผมถือว่า กราฟยังคงดูดีอยู่นะครับผม ขึ้นขยับขึ้นมาไซด์เวย์ในกรอบที่สูงขึ้นนะครับผมเนาะ จากไซด์เวย์บริเวณนี้ดูตรงเมาส์ผมนะ เดี๋ยวขีดให้ดูก็ได้ จากที่ไซด์เวย์บริเวณนี้นะครับผม เขาก็ยกตัวขึ้นมาไซด์เวย์บริเวณกรอบนี้แล้วนะครับผมถือว่าดูดีขึ้นนะครับสำหรับ TU เนาะ หลังจากมีการทำ Divergence นะครับผม ส่วน MACD ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัดเส้น Signal Line แต่อย่างใดนะครับผม นะก็ยังเรียบๆเคียงๆอยู่นะครับผมที่สำคัญนะครับมันสวยตรงเขาอยู่ เหนือเส้นศูนย์นั่นเองนะครับผมเนาะ RSI ตอนนี้อยู่ที่ 54.81% นะครับใน Time Frame Day ก็ยังสวยนะครับผม พร้อมที่จะรอปัจจัยบวกนะครับผมเข้ามาเนาะ แล้วก็ กำลัง รอที่จะเบรกผ่าน 18 บาท 10 ตังค์เนี่ยนะครับผมรอบที่แล้วมาชนเส้น EMA 75 นะเส้นสีม่วงเนี่ยนะครับผมชนแล้วก็ไม่ผ่านนะครับผมแล้วก็มาพักตัวอยู่เนาะ ไซด์เวย์อยู่ ในบริเวณแนวรับ 17 บาท 30 ตังค์เนี่ยก็รับได้อยู่นะครับผม ผม จากการที่ฟังข่าว นะครับก็ได้ยินมาว่า น้ำมันโลกเนี่ย มีการย่อตัวนะครับผมลงมาราคาน้ำมันโลกราคาน้ำมันโลกเนาะมีการย่อตัวลงมานะครับผมซึ่งก็มองว่าเป็นประโยชน์กับ TU นะครับผมว่า TU เนี่ยการดำเนิน กิจการธุรกิจของเขาเนี่ยต้องใช้น้ำมันนะครับผมในการออกไป ดำเนินธุรกิจนะครับผมเนาะ ซึ่ง การที่ ค่าเงินของเราเนี่ย ค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับUS ดอลลาร์เนี่ย เงินบาทก็อ่อนอยู่แล้วมันก็มี ส่งผลดี ให้กับกลุ่มส่งออกอยู่แล้วนะครับผมแล้ว ราคาเชื้อเพลิงเนี่ยมีการย่อตัวลงมาอีกนะครับผม ยิ่งหนุนให้ TU เนี่ย ยิ่งหนุนให้เป็นผลดีนะครับผมสำหรับ TU เนาะ ก็เลยน่าจับตามองมากๆนะครับสำหรับ TU เนาะ มีปัจจัยบวก2ปัจจัยนะครับอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับผมค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับ US ดอลลาร์ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 35.4 นะครับผม นะก็เป็นผลดีนะครับผมสำหรับกลุ่มส่งออกเนาะ โอเคน่าสนใจครับ TU แล้วก็จะตามกันต่อไปนะครับว่าเขาจะทะลุ18 บาท 10 ตังค์ได้ไหมนะครับ เพราะว่าอาทิตย์ นี้ตลาดก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับเขาก็ยังยืนนะครับราคา 17 บาท 30 ตังค์ได้ถือว่าค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับสำหรับ TU โอเค ตัวต่อไป CPF นะครับผมเอา เป็นภาษาไทยชัน โอเค CPF โอ้เดี๋ยวถอยกราฟออกมาสักหน่อย เกินคาดนะครับผมนึกว่าเขาจะทำรูปแบบนี้นะครับผมแต่เขาขึ้นมาชน pattern ตรงนี้แล้วทะลุขึ้นไปเลย <laughs> สำหรับ CPF เนาะ เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน รู้สึกว่า มันจะ ลกตาไป ในเมื่อเรา มองพลาดนะครับผม เดี๋ยวเราก็ ลบออกก่อนเนาะ CPF นะครับผมถึงแม้ว่า ค่าเงินบาทของเราเนี่ยจะอ่อนตัวนะครับผมเป็นผลดีกับกลุ่มส่งออกนะครับผม แต่ปัจจัยลบของ CPF ก็ยังมีอยู่นั่นก็คือต้นทุนอาหารสัตว์ที่ยังคงแพงอยู่นะครับสำหรับ CPF เนาะ ถึงแม้ว่าเขาจะ สามารถส่งไก่สดเนี่ยไปซาอุดิอาระเบียได้นะครับผม แต่ถึงกระนั้นต้นทุนของเขาเนี่ยก็ยังสูงเมื่อเทียบกับคู่แข่งเนาะ แล้ว indicator อย่าง RSI เนี่ย ส่งกลิ่น มาว่า CPF เนี่ย กำลังจะทำ bearish divergence นะครับผม ก็คือราคาเนี่ยพยายามที่จะ ปรับตัวขึ้นนะครับผมแต่ว่า RSI เนี่ยมีการหักหัวลงเนาะ เพราะฉะนั้นครับ CPF ผมว่า น่าจะ แบ่งล็อกกำไรบ้างก็ดีนะครับผมเนาะ เผื่อเขาย่อลงมาเราจะได้มีกระสุนเก็บนะครับผมสำหรับ CPF นะครับผมมองว่าเขามี ความเป็นไปได้ที่จะย่อนะครับผมเนาะ MACD นะครับผมตัดเส้น Signal ลงมาแล้วกำลังมุ่งหน้าหาศูนย์นะครับผม ก็ ถือว่ามีกลิ่นแปลกๆนะครับสำหรับ CPF เนาะ นะครับ ทำ bearish divergence แล้ว CPF เนาะ อาจจะมีย่อให้เห็นนะครับผม นะครับ โอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Fundamental ของหุ้น2ตัวนี้ก็สามารถมาโพสต์ใต้คลิปได้นะครับผม เพื่อที่จะมาแชร์แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผมแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับเราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผม สำหรับ ธีม หุ้นส่งออกนะครับผม2ตัวที่เรา ติดตามกันอยู่นี้ผมก็จะติดตามกันต่อไปนะครับผมก็กด Subscribe ไว้เลยนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สำหรับการอัปเดต หุ้นส่งออก2ตัวนี้ในวันนี้นะครับผมก็ คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีครับ